คนที่มีปัญหาถุงใต้ตาเล็กน้อยถึงปานกลางเนี่ยเราก็สามารถรีบดูแลตัวเอง เช่นเข้าคลินิกความงามเป็นการฉีดสารเติมเต็มช่วยพยุงชั้นลึกให้มีความหนาแน่นและแข็งแรงมากขึ้นถุงใต้ตาก็จะค่อยๆดีขึ้น หรือว่าใช้ร่วมกับกลุ่มของสกินแคร์บำรุงผิวบำรุงผิวรอบดวงตาเดี๋ยวจะแนะนำต่อไปนะครับแต่ถ้าใครที่เป็นถุงใต้ตาเป็นเยอะมากๆ ทั้งมีกล้ามเนื้อหย่อนออกมาเยอะมากเห็นเป็นถุง การผ่าตัดอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด แต่วันนี้ใครที่ยังเป็นเล็กน้อยถึงปานกลางอยู่รีบดูแลตัวเอง เรามีนวัตกรรมใหม่ล่าสุดหนึ่งตัวที่มาช่วยให้ตอบโจทย์สำหรับคนที่กลัวเข็ม แล้วอยากหาสกินแคร์บำรุงผิวรอบดวงตาของตัวเอง CLYN EYE CREAM ตัวนี้มีส่วนผสมของ Redumatte Redumatte เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของเส้นเลือดใต้ตาทำให้ลดการคั่งใต้ตา ส่งผลทำให้ถุงใต้ตาค่อยๆ ลดบวมลง และความคล้ำใต้ตาค่อยๆ ดีขึ้น Flavagum เป็นสารสกัดจากส้มดิบ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบรอบๆ ผิวรอบดวงตา ลดในเรื่องของการบวมถุงใต้ตาได้เช่นเดียวกัน Biomenta BF ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการลดการทำลายคอลลาเจนและอิลาสตินใต้ผิว จะคงความอ่อนเยาว์ของผิวรอบดวงตาได้ยาวนานขึ้น ลดในเรื่องของริ้วรอยใต้ตา Super Moisturizing MAX ตัวนี้เพิ่มความชุ่มชื้น เกิดจากส่วนผสมเพิ่มความชุ่มชื้นหลายๆตัวรวมกัน เช่น polyglutamic acid ที่ดึงน้ำเข้าสู่ผิวได้ดีมากๆ ยิ่งกว่าไฮยาทั่วๆไป เพิ่มความชุ่มชื้นที่ยาวนานขึ้น Sugar Squalane ตัวนี้เคลือบผิวชั้นบน ลดเรื่องของการระเหยน้ำออกจากผิวทำให้ผิวมีความชุ่มชื้นที่ยาวนานขึ้น และลดเลือนริ้วรอยเส้นๆใต้ตาได้ดีมากๆครับ และยังมีส่วนของ Niacinamide ที่ลดความคล้ำใต้ตาจากเม็ดสี ใช้ได้ทุกเพศทุกวัย จะเป็นภูมิแพ้หรือว่าไม่เป็นหรือว่ามีอายุมากขึ้น หาสกินแคร์บำรุงผิวรอบดวงตา สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยครับ CLYN EYE CREAM ครับ